นี่ โอ้กลาง slope เสร็จแล้วครับพี่น้องฝั่งนี้บาดเนี่ย โอ้ ครึ่งวันจริงๆอาจารย์กิตโอ้เสร็จแล้วครับบาดเนี่ยนะครับนี่ สาลูกนี้นะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ อย่างสวยเลยครับพี่น้อง โอ้ตอนนี้กำลังเก็บแล้วเก็บงานแล้วบาดเนี่ยนะครับกลาง slope เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือ แต่งวันนี้นะครับรีด slope นะครับเนาะก็เป็นนันเสร็จนะครับ ก็อยู่กับ Sany sy205c เหมือนเดิมนะครับกับหจกสมศักดิ์ SKT นะครับ โอ้ เสร็จสวยเลยพี่น้องมาเนี่ย โอ้เสร็จจนได้แล้วอาจารย์คิด โอ้ นานแล้วครับนานเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วบาดเนี่ย โอ้ ทีนี้ก็ไล่เหยียบไล่บดแล้วก็แต่ง slope นะครับก็เป็นเสร็จนะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไปครับ มาอาจารย์เลครับมาเข้าแกงแล้ววันนี้ เอาเลยน้องเก็บเลย เดี๋ยวพี่เก็บต้นนี้ให้เก็บต้นนี้ก่อน เก็บได้เลย เดี๋ยวเก็บด้วยเดี๋ยวเก็บให้ ฮะ ไม่ว่าพี่ กิต พี่ศักดิ์ พี่แท้ๆเลยนะ พี่ศักดิ์เป็นคนดูแลเนี่ยสวนปาล์มเนี่ย เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ โอ้ เอา จะปลูกต้นปาล์มก่อนพี่น้องโอ้ย ขุดทิ้งแล้วต้องปลูกเดี๋ยว เอา ขุดหลุมปลูกปาล์มครับอันนี้ นี่ โอ้พาอาจารย์เลมาด้วยวันนี้โอ้โหเลเทคเตอร์กลับมาแล้วครับ กลับมาเข้าแก๊งแล้วไปแล้วไปเอาต้นปาล์ม เอาละแม่ พี่น้อง เก็บฝั่งนั้นก่อนเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ เก็บเลยเดี๋ยวพี่ขึ้นต้นนี้ให้ต้นแกเนี่ย มาครับวันนี้นะครับน่าจะเสร็จครับเที่ยงนี้นะครับโอ้ เอา มีแต่ทำลายมาที่นี่เอาไปปลูกบ้างมาเนี่ย โอ้ ปลูกกลับครับ ดูจะงัดขึ้นยังไง ฝีมือไหม โอ้โหฝีมือครับอาจารย์กิต โอ้ มาแล้วครับใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วสระลูกนี้เราจะอยู่จนเสร็จเลยพี่น้อง นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายอาจารย์กิตมีปล่อยกุ้งแล้วธุรกิจเยอะแล้วครับทุกวันนี้ จะกลับตัวยังไงเนี่ย ลำบากครับ มากับเลเทคเตอร์ครับวันนี้ ถอยหลังมาถอยหลังมานะครับแต่เมื่อเช้าก็กาง slope นะครับกาง slope อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวปลูกต้นนี้เสร็จก็จะดึง slope นะครับก็เป็นงานเสร็จนะครับสระลูกนี้นะครับ ก็ไปเก็บงานตรงนู้นอีกนิดเดียวนะครับก็ถือว่าเสร็จนะครับ เสร็จแล้วบาทเนี่ยโอ้เอามาดูอาจารย์กิจปลูกต้นนะครับปลูกต้นปาล์มกลับคืนเนาะบาทเนี่ย เก็บงานให้กลับให้คืนสวยครับ สวยมากเลยสระลูกนี้นะครับสวยสวยสวย ก็ถือว่าใช้ฝีมือพอสมควร ถอยหลังมาแล้ว แต่ว่าลายหมดแล้วครับวันนี้นะครับ ไม่มีกระจกมองหลัง ช้าช้า พี่น้องเดี๋ยวพี่ถ่ายดีกว่าเดี๋ยวพี่เก็บช่วยเก็บก่อน เออ โอ้โห เอาครับ ว่าเนี่ย โอ้ ปลูกกลับครับพี่น้อง นี่โอ้ ครั้งเดียวได้เลยว้า สุดยอดเลยจริงอาจารย์ นี่ครับ ถอนไป 3-4 ต้นได้ต้นเดียวกลับครับ ถ้ารู้อย่างเงี้ยอาจารย์กิตน่าจะเอา ขุดไปก่อนเนาะฝังไปแล้วโอ้โห มาดูครับอันนี้ ปลูกกลับ เน้นให้ตรง โอ้ภาพสวยครับวันนี้พี่น้องโอ้ มากับเลแท็กเตอร์เนาะนะครับ อยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้องครับพี่น้องมาเล่นด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วครับโอ้โหภาพบรรยากาศสวยงามมากวันนี้แสง สระก็สวยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นมุมสูงดูกัน เมื่อกี้ก็ ไปรับเสียเลมาครับเมื่อกี้เนี่ย ไปรับน้องเลมานะครับเลแท็กเตอร์เนาะขวัญใจของเรา ปัดโธ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ทีมงานด้วยนะครับกับต้าไมโครเสมิงเนาะนะครับ กับอาจารย์ขิดนะครับนี่ เทคนิคเหลืออะไรครับกับคนนี้คนนี้เนาะคนขับคนนี้ของเรา อยู่กันยาวๆ เป็นภาพที่สวยงามมากครับแสงได้หมดเลยวันนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ ก็เก็บงานรีดแต่งให้เรียบร้อยนะครับก็ เหลือดึง slope นะครับก็เป็นอันแล้วเสร็จนะครับเนาะ บรรยากาศดีครับวันนี้แสงแดดฝนไม่มีเนาะ ถ้าฝนไม่มีป่านนี้เสร็จนานแล้วครับพี่น้องนะครับสระลูกนี้นะครับ อยู่นี่เกือบจะ2 เดือนเลยนะครับ ฝีมือพี่กิตนะครับลุยเองคนเดียวนะครับเนาะ สระลูกนี้เสร็จจนได้ กำลัง โอ้อยากให้รีด slope เร็วๆได้แต่ง slope เร็วเด้จะได้สวยๆเนี่ย นั่นก็คือสูตรของพี่กิตเนาะกลางไว้แล้วแกกลางเสร็จแล้วเหลือแต่ดึง slope นะครับนี่ ได้หมดเลย ตอนนี้ต้องปลูกกลับนะครับเผื่อปลูกกลับมาได้ใช้เวลานานพี่น้อง นี่อย่างน้อยก็รอดไปถึงต้นแล้ว อ๋อ โอ้ พี่ศักดิ์ครับแสดงมันไม่ตายใช่ไหมถ้าขุดออกแล้วปลูกลงกลับเลย ก็แสดงว่าต้นที่ฝังไงเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ ครับ ครับ อืม ครับ โอ้เสียดายเนาะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ย <laughs> ครับ เอาเก็บงานครับเก็บงาน ปลูกกลับแล้วก็รีดแต่งเหลือสุดท้ายก็คือรีด slope นะครับแต่ง slope นะครับโอ้ เนี่ยต้นปาล์มไม่ตายครับพี่ศักดิ์นะครับ เจ้าของเนาะผู้ดูแลนะครับ บอกว่า ไม่มีตาย โอ้ยสระใหญ่สวยจริงไงพี่น้อง โอ้เดี๋ยวจะถ่ายเก็บมุมสุดนะครับ มุมเสร็จขึ้นรถถ่ายเลยพี่น้องนะครับ จะส่งงานแล้วนะครับ เนี่ยยังสวยเลย นะครับนี่ เอา นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปเนาะนะครับปลูกเสร็จแล้วต้นปาล์มนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยกับต้าเม็คโครสเมือง Excavator นะครับ ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ